สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อไอ้กล่องนะครับ
มาอย่างครับมาอย่างครับ
มื้อนี้ เฮาก็มาหน้าเนาะมื้อนี้เนาะตามสบายของเฮามื้อใดเฮาว่างๆเฮาก็มาพ้อหมู่พ้อพวก
ล่าสัตว์
อันนี้ก็ เฮาเป็นแบรนด์สนับสนุนเนาะ
ปิดละบ่เห็นแบนบ่เห็นแบน
เยาวชนเฮานี่ห้ามนะครับอันนี้สำหรับผู้ใหญ่อายุ18ปีขึ้นไปนะครับผม 17บ่ครับอีก2เดือน
มึง 18ไป
ผมบ่ได้กินผมกินน้ำโค้ก หมู่ผมนะครับแล้วว่านไป
มึงบักมันกินบักมันกิน
บักหน่อยๆนะครับมันบ่อายมันกินเบียร์กินเหล้าเนี่ย
ยกยกน้องยก
อ้าว
เมาแล้วนี่มา
น้องชายกูมีเน็ต
เฮ้ย ต้องถ่ายรูปเลยนี่จังหวะนี้
หนาวดู
ต้องถ่ายหาดิ
ฮะ
ต้องถ่ายหา
คิดว่าสู้ตอนนี้มา
เป็นเจ้าเหรียญเนี่ยตอนนั้น
ต้องปั่นเป็นก้อนไหมกลมๆไหม
คือยังถาดปั่นปั่นตรงนี้มากระดูกนี่มาเลย
ชาวนากินไก่
โอ้ย
วันดอนนะ
ปั้นดอนแมงอยู่ที่เดียวกันนะโอ้
เฮ้ย
กูอยากง้อแม่นที่กูตับเอาแล้ว
ครับ
เอามายังครับวันนี้
ครับซ้ำปนิกิจศพไก่ครับ
ยังก็ว่าไม่ด้วย
ชามปนกิจศพไก่ครับ
สาวนากิน บอกใส่ซา
อืม สายศาสตร์
ขอไปท่าเกมนี้
เห็นอยู่มันหอน
จังว่าเปิดไก่สู้มาสั่นเลยเอา
สโลเปิดไก่สโลโมชั่นเป็นสโลเอา
ผมโจ๊กเคี่ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
เขาจะทำได้
บีบบีบ
พ่อดันกู เดี๋ยวนิ้ว
ไก่ ตึงนิ้วอยู่ห้องไหม เอาวะ เจอไหมจ๊ะ
ไอ้เหี้ยมาสูงความนะ
300กว่าไปเที่ยวมา กูออกมาพีได้กูเอ้าเอาดูเสือ มันฟีบลงมาทำไม แล้วกูขึ้นมาทำไม
กูว่ามัน60แล้ว
เข้าไหร่เท่าไหร่ก็
300
ตอนนี้เท่าไหร่
ร้อยกูวะ
มึงลงจากโลก
เหี้ย
มันจะเหลือ240ดิ
โอ้โห
เรามัก
โอ้โหกล้องกินที่นี่เปล่า
อืมเอาเลย
เต็มเลยวะ
โอ้โห ดูดิ
ว่ากินกันเล่นเนาะ
โอ้โหดู
เอากินกินกินมาดิ
บ่เป็นหยังแบบ
เห็น
บ่เป็นหยัง
หนึ่ง
เฮ้ยเกรงใจ
สอง
เฮ้ยเกรงใจ
สาม
กูเกรงใจ ซอกซอกโอ้ฟันศอกใส่ยิงเห็นบ่
สู้กับโคกันเลยไว้เหี้ย
ไม่ใช่ศอกแต่